ตรงนี้เป็นหาดบันดาหยานะครับ เวลาใครมาขึ้นเรือลงเรือมักจะมา ตรงนี้นะฮะ เรือสปีดโบ๊ทก็จะมาส่งเราที่หาดบันดาหยานี้ นะครับ แล้วก็นี่ครับนี่เป็นผู้ให้บริการรายหนึ่งนะครับ คือบันดาหยาสปีดโบ๊ท นะฮะ สำหรับคนที่ อยากจะนั่งเรือเหมากลับไปที่ท่าเรือปากบาลานะครับ เข้าฝั่งหรือว่าไปเที่ยวตรงจุดอื่นๆเขาก็มีบริการนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่เรา ได้ยินเสียงเรืออยู่นี่รู้สึกว่าจะเป็นเรือที่กำลังเข้าฝั่งนะฮะ ที่เราเห็นนั่นเป็นเรือหางยาว แต่ว่า คือเวลาเราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยนะครับ เราจะต้อง นั่งเรือหางยาวออกไปต่อเรือสปีดโบ๊ทที่ด้านนอก นะครับ ส่วนเรือสปีดโบ๊ทที่เป็นเช่าเหมาลำเนี่ย เขาก็จะมารับเราถึงจุดบริการแบบนี้ นะครับ